อีกเนี่ย ชัญญาพัฒน์สายเครือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พยุง เจ้าเราระเบิดระเบิดควงอยู่นะปุ๋ย <laughs> พูดผิดอีกผิดกฎกฎชุมชนอีก ไม่รู้แล้วเนาะพูดไปแล้ว ลูกน้อง ขี้ค้านดูคนเฒ่าคุยกัน <laughs> จ้ารู้ทันเถอะเนาะเรื่องอะไรที่เฒ่าเนาะเวลาคุยสนุกมันก็แป๊บเดียวเวลาไม่เวลาไม่มีเพื่อนก็นั่งหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาอยู่นั่นแหละเนาะ ถ้าเวลามีเพื่อนมันก็แป๊บเดียวก็สองเดือนนี่ละมั้งเจ้าของยังนั่งยิ้ม <laughs> เออเนาะน้องบอกว่ามามาไปเรื่อยๆ ได้ครึ่งชั่วโมงเลยค่อยลง ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคน <laughs> ตกลงชื่อภาษาไทยใครเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ วันนี้วันที่สิบ สิบสี่แล้วเนาะได้ได้ได้สิบวันแล้วแหละได้สิบวันแล้วแหละขอบคุณนะคะ ก็สู้เนาะขอบคุณนะคะโบโซครับทำอะไรอยู่ครับ ไล่ยุงเดี๋ยวไม่รู้เรื่องนี้เพื่อเฮ้ยจ้าไล่ยุงนั่นแหละจ้าคุณรัตติยากินข้าวหรือยัง กินข้าวเย็นหรือยังคะ วันนี้ยายยุงไม่เออเขาบอกอ่ะให้แต่ผ่านจุดนี้ไป แต่ที่นี่ว่ามันยังไม่ไปนี่เลยเอ้ยแล้วคุณนี่ว่าได้ stream หรือยัง ยายยุงก็ไปดูแต่คลิปเด้อจะบอกให้ ไม่ไล่ดอก สองจิตสองใจจะอยู่หรือจะไปหรือว่าจะอะไรเนาะสมบัติอะสมบัติที่เขาเข้ามาประจำเพื่อนเพื่อนสู่เลยค่ะมาถึงขนาดนี้แล้วเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวยายยุงไปเที่ยวบ้านเด้อขายเนาะ อืม ถ้าโฆษณายังไม่เข้าเขาก็คือว่าตั้งค่ายังไม่ผ่านเนาะแต่ว่ามันก็ให้ ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลยสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านออกไปข้างนอกนะ บอกยายเลยหม่อมเรียกดับเพลิงแล้ว <laughs> ไม่เดี๋ยวเขาก็บุก แค่ไปแชร์เพื่อนเพื่อนไล่สดมาน่ะแค่นั้นแหละ เนี่ยสิบวันนี่แหละสิบวันแรกค่ะเขายังไม่ปล่อย ลงตอนไหน <laughs> ลงตอนที่มันควบครึ่งชั่วโมงด้วยจ้าเด้อ อันแล้ว เลยจักหน่อยก็ได้ไม่ต้องในกระเป๋ามันจะได้ เยอะๆเนาะ <laughs> ตอนที่ได้ดูฟังดูฟังให้พรดูเฮ้ยทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้ตอนได้รับเงินได้รับพร้อมเงิน แค่ไปแชร์เพื่อนเพื่อนไล่สดมาน่ะแค่นั้นแหละ เนี่ยสิบวันนี่แหละสิบวันแรกค่ะเขายังไม่ปล่อย เออสี่เลนตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยไม่ค่อยก้าวถนนเลยเด้อ ช่วงอะไรคือช่วงเลิกงาน แล้วรถใหญ่ก็หลายเด้อจะบอกให้เด้อขอบคุณนะ อันนั้นน่ะคนเขายังไม่ผ่านนะเขาบอก ไอ้ที่ว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวพอมาเจอคุณนิวัฒน์ผ่านไปแล้วมันมีการบอกว่ามันยากกว่าตอนที่ไปผ่านอีกเนี่ย เขาลงแล้วนั่นน่ะเออคุณกานีเขาลง กันจองมาเนาะยายยุงก็ไปคอมเมนต์เขาไปคอมเมนต์ว่าน่ากินจังเลยนะคะ ใครบอกคะใครบอกเขาให้ไร้สีเขาให้ไร้สีค่ะเนาะทุกเดี๋ยวนี้เขามีทุกสีสิบสองสีมีครบ นะคะขอบคุณมากๆเลย จ๊ะเอ๋นามสกุลเพื่อนไหมเนาะ ขอบคุณนะคะพลังบวกจ้า ค่ะพลังบวกค่ะขอบคุณนะคะบวกบวกบวกเนาะ <laughs> บวกบวกอยู่นั่นแหละไม่ใช่อะไรดอก เดินวน <laughs> เดินวนแล้วไม่ได้ไปปีเอ้ไม่ได้ไปเลื่อนโทรศัพท์ดูดูดูอยู่นั่นแหละบางคนดูให้สามรอบสี่เนี่ยบอกแล้วก็ไม่ต้องบอกเด้อจำนวนอ่ะเดี๋ยวหม่อมเขาจะเอออืมอืมอืมอดใจไม่ไหวเดี๋ยวจะไปบวชเองเถอะ สมศรีทวีลาภสวัสดีการกินข้าวเย็นหรือยังจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อวันนี้นรทีเขาบอกนรทีเหนื่อย ยังไม่ถึงจ้า จะยุงถึงแล้วแต่ว่าติดเหลืองติดเหลืองแค่ไปแชร์เพื่อนมาเด้อ ได้ไปหายายยุงเลยเอ้ยยายยุงไม่ได้ไปหาเลยไม่ใช่มาหายายยุง <laughs> เอ้ยยายยุงไม่ได้เป็นกำลังใครบอกคะใครบอกเขาให้ไร้สีเขาให้ไร้สีค่ะ เนาะทุกเดี๋ยวนี้เขามีทุกสีสิบสองสีมีครบ โอ้ยน้องซึก <laughs> เดี๋ยวบอกชื่อบ้านก็ผิดเดี๋ยวไปหาลิเกไม่เห็นอีกน้องซึกน้องซึกที่เขารถชนกันนะมันจะเหมือนกันไหมที่ยายยุงเป็นเพื่อนเขาอยู่ของจานอ้อนน่ะเออไม่เห็นคอมเมนต์เขาอย่างนี้แหละแล้วที่นี่ก็ออกไปออกไปก็ไปกดหาโปรไฟล์เขาแล้วก็เข้ามา <laughs> เวลาอะไรอีกเหล่าเวลานอนนี่เธอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยเดี๋ยว อยู่นู่นไม่ได้เดินไปเอา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะแวะมาทักทายไม่เปิดก็ร้อนตั้งแต่ยายยุงเออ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 บอกว่าผ่านแหละจนกระทั่งวันนี้แหละยังยังยังไม่ได้อะไรเลยเด้ออยู่กินจังเลยนะคะ เท่านี้แหละเขาบอกคัดต่อมาตรฐานดูดูเฮ้ยนอนแต่ละวันนี่โอ๊ยขอบคุณนะคะ บอกแล้ว ขอบคุณทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยจักยามหนาวหรือยามร้อนดอกเนาะอากาศก็ได้ ร้อน เออไอ้แหละ อะไรนะอะไรลีลีนะยายยุงนึกไม่ออก มักกะนาลีผล <laughs> พูดพิษก็ ยัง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 ไม่แก่เลยค่ะยังสวยอยู่ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่แวะมาทักทายเนาะ อันน่ะยังไงก็สู่ไปเนาะ <laughs> โอ้ยขอบคุณนะคะ นรทีหาย <laughs> เวลาอะไรอีกเหล่าเวลานอนนี่เธอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยเดี๋ยว ชอบอยู่นั่นแหละไม่ใช่อะไรดอก เดินวน <laughs> เดินวนแล้วไม่ได้ไปเอ้ยไม่ได้ไปเลื่อนโทรศัพท์ดูดูดูอยู่นั่นแหละบางคนดูให้สามรอบสี่ไม่อะค่ะนั่นแหละถึงจะเห็นถึงเห็นเขาแต่อันนี้ยายยุงก็ยังสงสัยอยู่เด้อเพราะว่าไม่ถนัดขอบคุณนะคะเออเวลาคุยสนุกมันก็แป๊บเดียวเวลาไม่เวลาไม่มีเพื่อนก็นั่งหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาอยู่นั่นแหละเนาะ ถ้าเวลามีเพื่อนมันก็แป๊บเดียวก็หายเนาะ อืม ถ้าโฆษณายังไม่เข้าเขาก็คือว่าตั้งค่ายังไม่ผ่านเนาะแต่ว่ามันก็ให้ มาเฉยๆ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอ่อไปอยู่นู่นไม่ได้เดินไปเอา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะแวะมาทักทายไม่เปิดกันร้อน <laughs> ยังไม่เป็นสวดอกเนาะ <laughs> จะเอาเลี้ยวก่อนเนาะให้มันถึงเลี้ยวก่อนถึงค่อยไปเป็นสวเนาะขอบคุณนะคะเนาะตอนที่ยังไม่ผ่านที่ว่ายาก พอผ่านแล้วยังยากกว่าอีกครับ ผมแห้งทุกคนเลยแต่ว่าตอนนี้ยายไปอาบน้ำอยู่ <laughs> ดูควันเอตโลบ้านเนี่ยเด้ยยายนี่ อุ้ยเนาะ เนาะยายไปก่อนนะคะแวะมาทักทายค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะแวะมาทักทายเดี๋ยวจะหนเดี๋ยวจะบอกให้ช่วงเข็นอ้อยนี่ ขอบคุณนะคะทุกคนไป ไปกินข้าวกันไปยุงเอา สองเดือนนี่ละมั้งเจ้าของยังนั่งยิ้ม <laughs> เออเนาะน้องบอกว่ามามา เราเพื่อนในกลุ่ม <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากๆจ้า เนาะ ปกติน่าจะไม่ค่อยเข้าไปดูอยู่แล้วเพราะว่ามั่นใจเจ้าของ ว่าไม่ได้ทำผิดอะไรเพลงก็ไม่ได้ใส่แล้วการพูดการจายยุงไม่ไม่ไอ้นี่อยู่แล้วไม่ไม่คุณนิวัฒน์นะคะ <laughs> โอ้ย เอานะ สู้กับสู้เนาะเพื่อนเยอะสว <laughs> เอาขนาดนั้นเลยเนาะไม่เป็นไรทำมาแล้วเนาะเรื่องอะไรจะเนาะเพราะว่าดูดูคลิปธรรมดานี่ก็ กว่าจะถ้าเราไม่เดินไปกดมันก็ไม่ได้ไปไหนเด้บางทีดูนู่นเด้สามรอบสี่รอบหนูขอบคุณตาโตด้วยจ้า ขอบคุณมากๆเลย เออสุพลเจ้าชายไม่คนเลยค่ะที่แวะมาทักทายตาโตจะไปแล้วเหรอคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายยายยุงเด้อขอบคุณได้เขาลงแล้วนั่นน่ะเออคุณกานีเขาลง กันจองมาเนาะยายยุงก็ไปคอมเมนต์เขาไปคอมเมนต์ว่าน่ากินจังเลยนะคะคนเลยค่ะที่แวะมาทักทายตาโตจะไปแล้วเหรอคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายยายยุงเด้อขอบคุณได้ละอ๋อไอมันชื่ออะไรฮะไอวายมันพาแม่ไปหาหมอแต่บิ๊กเอฟน่ะอยู่นี่แหละ ขอบคุณนะที่นามสกุลเพื่อนไหมเนาะ ขอบคุณนะคะพลังบวกจ้า ค่ะพลังบวกค่ะขอบคุณนะคะบวกบวกบวกเนาะ <laughs> บวกกว่านี่แหละแต่ว่าจะสองทุ่มจังนาทีไม่